สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกมใหม่กันนะ Wing of Iguazu ทุนมีอยู่สองหมื่นนะ เขาว่าเกมนี้มาดีมากนะครับ ตั้งแต่เปิดตัวมา ผมจะลองหมุนที่สามร้อยก่อนแล้วกัน นะห้าร้อยเยอะไปสามร้อยดีกว่า เห็นเขาว่ามาแรงจริงหรือเปล่า ลองหมุนช้าก่อนนะ จะได้เข้าใจกฎกติกา ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ โอ้ย น่าจะต้องลุ้น scatter สามตัวนะ โอ้ โอ้ย ดูดอยู่ว่า มาแรงจริงหรือเปล่า เฮ้ย จ่ายหน่อยพวก โอ้โห ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลย อุ้ย เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่ง มาดิ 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 เข้าแล้ว โอ้ย เข้าดีสามร้อยด้วย มาดิ มาจัดไป เฮ้ย ถือว่าเข้าเร็วมากอยู่นะ แต่เกมลักษณะนี้เข้าเร็วไม่แปลกนะครับ เกมสามแถว ในตัวคูณมาคูณสี่ อ๋อ สะสมตัวคูณอยู่นะ เฮ้ย สวย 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 ตัวคูณลั่น คูณสิบสี่แล้วนะ คูณสิบสี่แล้วนะ เฮ้ย สองหมื่นหนึ่งพัน super mega win เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ย แสดงว่านกตัวสีน้ำเงินแพงสุดเหรอ น่าจะใช่ ผมว่าใช่ อืมมะละกอคูณสิบหกเยอะไหม เฮ้ย สองหมื่นสี่โอ้ยมะละกอสองแถว สองหรือสามวะ เฮ้ย โอ้ย ลูกอะไรวะนะ ลูกอะไรไม่รู้อ่ะ โอ้โหคูณยี่สิบแล้วนะ คือเราได้สี่หมื่นหกแล้วเนี่ย โอ้กำไรเน้นๆกำไรเกินเท่าตัวแล้วนะ มาไวจัด มาไวจัด มาดิวะ เฮ้ยสี่หมื่นหกหกร้อยแปดสิบเฮ้ย ผมอัพหน่อยดีกว่า อัพเป็นห้าร้อยเลย มาห้าร้อยจัดไปสามสิบหมุน เริ่มเข้าใจกฎแล้วนะ เทอร์โบแม่งไปเลย จะได้ไม่ต้องรอครับ เทอร์โบไปเลย นกน้ำเงินมาอย่างโหด อุ้ยอุ้ยแม่งดูดว่ะ อุ้ยดูดว่ะ ลองหมุนพันสักสิบหมุนไหมอุ้ยเข้าหมุนห้าร้อยเข้า เฮ้ย เข้าไวว่ะเกมนี้ อืม มาแรงจริง มาแรงจริง โอ้ยนกตัวม่วง นกตัวม่วงน่าจะแพงนะ หน้าตามันแบบว่า หน้าตามันแบบว่าน่าจะแพงอะ หรือว่าแพงกว่านกน้ำเงินวะ เพิ่มหมุนเพิ่มหมุนเพิ่ม มาดิหมุนเพิ่มหมุนเพิ่มมา โอ้ยบวกห้าโอ้ยถ้าสะสมตัวคูณดีนี่ โอ้โหสิบสิบสองหมุนน่ะ ตัวคูณหกแล้วด้วย แต่ตัวคูณ ต้องมาอีกนะ โอ้โหแต่จ่ายอย่างนี้เรื่อยๆเรากำไรเน้นๆนะ ไม่ต้องห่วงขอลุ้นนกลงบ้างก็โอเคละ มาหน่อยเพื่อน เฮ้ยหมุนเพิ่มหมุนเพิ่ม เอ้ยมาหมุนเพิ่มลงอีกแล้ว อุ้ยบวกอีกห้าบวกอีกห้าหมุนเฮ้ยของจริง เฮ้ยหมดชุดนี้ผมอาจจะเลิกเลยนะครับมาดีขนาดนี้ รีบได้รีบหนีนะ เดี๋ยวเว้ยขอตัวม่วงขอตัวม่วงโอ้ไม่ได้ อือหือ นกน้ำเงินแพงสุดหรือนกม่วงแพงสุดวะผมน่าดูกฎก่อนนะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยไปดูหลังเล่นเสร็จ อืม แตงโมดิ สะสมตัวคูณนะคูณสิบสองแล้วนะขอตัวแพงลงหน่อยขอนกเฮ้ยนกมาเฮ้ยนกน้ำเงิน จำได้ว่าแพงอยู่จำได้ว่าแพงอยู่ อุ้ยหกหมื่นเจ็ดห้าร้อยโอ้โหคนหนัก เฮ้ยมีแสนกว่าแล้วอ่ะ โอ้โหจริงโบนัสนี้ ได้เจ็ดหมื่นห้าแล้วนะ กำไรเราแสนหนึ่งพอดีนะตอนนี้อุ้ยอันนี้สองแถว ลูกอะไรไม่รู้แต่เอาหมดครับไม่รู้แพงไหมไม่น่าแพงนะ แต่ว่าสองแถวอ่ะมาดิ มาดิ คูณยี่สิบแล้วด้วย ส่วนใหญ่ถ้าคูณยี่สิบนะเกมไหนก็ตาม น่าจะถือว่าดีหมดขอหมุนสุดท้ายหน่อย หมุนสุดโอ้โหไม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืมแปดหมื่นห้าสามร้อยเฮ้ยโหดอยู่ ทุนเรามาแค่เฮ้ยทุนทุนเราไม่สามหมื่นด้วยทุนเราสองหมื่นนะพอนี้ เฮ้ย ถือว่ามาดีอยู่นะ อยากเพิ่มเป็นหมุนพันว่ะ อุ้ยโอ้ห้าร้อยลงอีกแล้วไม่เพิ่มครับห้าร้อยมาดีก็ไม่เพิ่ม เฮ้ย โบนัสลงดีมาก ลงดีมาก เฮ้ย หนักหน่วงเอาเรื่องนะ มาหน่อยขอตัวคูณอีกสะสมตัวคูณไปก่อน สะสมตัวคูณไปก่อนเพื่อน โอ้ยนกม่วงนกม่วงได้แล้วดูที่แพงอะ สี่พันคูณหกอุ้ยสองหมื่นสี่อยู่นะเมกะวิน เอาเอาหมด มา ไม่ใช่ super mega นะแต่ว่า โอ้ย ดีอยู่ดีอยู่ โอ้ย ถ้าอย่างนี้เท่ากับสามแถวนะ super mega win โอ้ยมะละกอ มะละกอแพงสุดสุดในผักหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ผักสิผลไม้ผลไม้ อืม มาหน่อยเพื่อนมาหน่อย เอาหมดครับลูกพีชก็เอา ใช่พีชไหม ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องผลไม้เลยนะมาห้าหมื่นสองพันห้าร้อยจัดไป เฮ้ยลองหมุนพันวัดใจหน่อยไหม หมุนพันสัก สิบทีไป อ่ะ ลงไปไม่ต่ำกว่าแสนห้าดีกว่านะ ลองหมุนพันดูเผื่อฟุกเข้า โอ้ยแม่งดูดไวว่ะหมุนพันอ่ะ อ่าอีกสิบทีอีกสิบที อีกสิบที เผื่อฟุกเข้านะ เฮ้ยเข้าเฮ้ยเข้าเข้าหมุนพันเฮ้ย อุ้ย มา โบนัสนี้จบเท่าไหร่เลิกจริงครับต้องเลิกแล้วนะ โอ้โหหมุนพันนี่ จุดสูงสุดแล้วที่ผมอยากไปนะ คงไม่เพิ่มไปมากกว่านี้ละ อืมตอนนี้โบนัสอาจจะจ่ายไม่ค่อยดีนะแต่โบนัสถือว่าจ่ายดีนี่ดีนะครับโดยรวม ผมคิดว่าดีนะ เพราะว่า คือเราหมุนเข้าไวมากด้วยแหละ โอ้โหคูณยี่สิบ คูณยี่สิบมาดีสองหมื่นของถูกนะ big win ไป หมุนพัน ขอ super mega win ทีนึง ขอนก ขอนกสีน้ำเงิน อุ้ยแสนหกหมื่นเดี๋ยวตัวอะไรวะ อุ้ยแตงโมแตงโมน่าจะแพงสุดในผลไม้คูณยี่สิบด้วยแหละโอ้ยแตงโมเมื่อกี้ สุดยอด <laughs> หมุนเอ้ย โอ้โหโคตรหนัก โอ้ยแต่ไม่ได้นกถ้าได้นกนี่รู้เรื่องเลยนะ โอ้ยแสนแปดหมื่น เลิกเลยครับเลิกเลยหมุนสุดท้าย เอ้ยอย่าค้างอย่าค้าง โอ้ยโอเคไม่ค้างละโอเคครับโอเค เฮ้ย ทุนสองหมื่นกลายเป็นสามแสนห้านะครับ ภายในพริบตา โอ้โหคลิปนี้สุดยอดมากฝากคอมเมนต์ฝากไลค์คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ